สบายดีอยู่ดีมีแฮงพี่น้องครับ 4 โมงแลงจังหวะนี้พี่น้อง เพราะแต่ว่าอันรถออกแล้วว่าซั่น ลังวื่นมาเลยบัดนี้ จักมาแต่แก่แน่ๆ หมู่แผนกปูสาด <laughs> อีพ่ออีแม่ข่อยมาแล้วบัดนี้ เอาไปปูครับ ว่าแต่บ่ไปปูหม่องเขาเจ้าย่าง ถือเหล็กมันสิถือกัน บรรยากาศปูสาดครับ พอแต่รถยับออกซะแล้วพี่น้อง แตกวื่นเลย ปานญาติกาลพฤกษ์ว่าหั่น โอ้ย พ่อใหญ่การไส้เนี่ยเว้าเจรจาพาทีอยู่กับแม่ยก แม่เอฟซีอยู่พุ้น จังหวะนี้ครับ โอ้ ทับฮ้อนโพดไม่พอ หลายโพด พุ้นย่างไปหน้างานทั้งหลาย ร้านค้าร้านกับข้าวตามสั่ง ตั๋วไว้วันไหนก็บ่อยู่แหม <laughs> เพิ่นตั๋วว่ารถสิเข้ามาอีกสองสามเที่ยพุ้นเนี่ย
เออ ปูโลด
บ่ทันพอเข้ารถ ไอ้นั่นแล่นออกวื่นมาเลยวะ
ไปพักแรม
นี่พักแรมมีติ เอ้า คือบ่มีงานนี่ครับ เอ้า อิหยังกับตลาดหยังก่อน ยกเลิกแล้ว 26 บ่มีงานพะนะพี่น้อง นี่ผมไม่มีงาน ผมก็สิได้เอาอันนั้นเสาทัดไปซ่อมพอดีแล้วครับว่าซั่น
เสาทัด
เสาทัด เสาทัด
ไปปูแม่ รถเหยียบไม่เป็น มันเหยียบขาดไม่เป็นไร ไม่ได้ช้างก็เหยียบ
4 โมงครับพี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศก็ยังฮ้อนคือเก่าวือๆ แต่ว่าแม่เอฟซีเราอดบ่ได้ให้ปูซะเถาะพะนะ เพราะแต่ว่าส่ำนั้นแตกวื่นไปเลยว่า แดดกะซ่างพะนะ ว่าแต่ได้ปู โอ้ย ฮ้อนแฮง เอามาครับ ผู้ใดมีสาดมี มาปูไว้เด้อ ผู้ใดมีสาดมีเสื่อก็ได้ ปูแล้วจำของเจ้าของไว้แน่ล่ะ บ่เขียนชื่อติ จำของเจ้าของไว้แน่ล่ะ เออ เดี๋ยวมันจะหลงส้นเด้ ได้เวลาปูสาด วัดหนองหมากฟาย วัฒนานคร พี่น้อง มา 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 เอาใส่ลูก เอานี่ติ เอาบังไว้จักหน่อยว่าติ
นี่ลงหมดยังครับ
บ่ทันลงหยังจักแนว
เอาเหยียบไปเลย
แล้วเหยียบอยู่แล้วครับ มันเหยียบอยู่แล้ว บ่เป็นหยังดอก พื้นปูนบ่เสียหายดอก แต่พื้นขี้ดิน พื้นนำไฮ่นาก็เหยียบลงขี้ดินมาแล้ว ยามเพิ่นนั่งเพิ่นก็มาฮื้อขึ้นคือเก่าหั่นล่ะ เป็นเรื่องธรรมดา มันอยู่กับพื้นเนาะ บรรยากาศปูสาด 4 โมงแลงพี่น้อง โอ้ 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 กูเตะดากด้วยบาดนี้ ซุมประดับกำลังสิต่อฟ้อหน้าครับพี่น้อง ฝนลงจักเทื่อไปแม่ ฝนตกจักเทื่อไป โอ้ ฮ้อนเป็นตาซังแท้
เอากำลังเบียร์ตั้งไว้
เอาตะลังเด้อ อย่าเอาเบียร์ไปนำเด้อ คันเอาเบียร์ไปตั้งไว้บ่เหลือเด้
เอากำลังไปตั้งไว้
เหลือตะลังเปล่าเลย คันเอาเบียร์ไปนำอะ ร้านค้าหลายหลายพี่น้อง มื้อแลงสิจักหน่อยพุ้นล่ะ แดดร่มลมตกสิพาพี่น้องย่างเบิ่งร้านค้าหลายคัก เต็มวัดเลยครับ เอา ลืมถามเพิ่นงานจักมื้อ เพราะมันสองสามมื้อพุ้นติ ลืมเบิ่งป้ายแหม มันคนมัน ร้านค้ามันหลาย ปกติแล้วเขาเป็นงานมื้อเดียวร้านค้าสิบ่หลายปานนี้ครับ นี่ร้านค้าหลายครับ เจ้าของคือบ่อยู่นี่ ติดกล้องวงจรปิดไว้แล้วติ เจ้าของคือบ่อยู่ <laughs> พ่อค้ายังมาบ่ขาดสายครับ แต่สิมีหม่องลงบ่บุ เต็มพิกัดแล้วครับ ร้านค้าเต็มพิกัด จนว่าอ้อมไปทางข้างเวทีหมอลำก็มีเนาะ อ้อมไปทางหลังศาลาหลังนี้ก็มีเนาะ เนี่ยศาลาหลังนี้ ทางหลังพุ้นก็มีร้านค้านี่พี่น้อง
อีเพิ่น
นับเบิ่ง เอานับเบิ่งว่าเท่าไหร่ เอามาสามทีมแล้วเด้นี่ แต่ว่าหากอยู่คนละหม่อง ลองนับเบิ่งว่าเท่าไหร่ แต่ว่าหากอยู่คนละหม่องนี่ ย่างสวนกันไปกันมา หาหลงมา <laughs> ว่าหันทางเทิงมีทีมเดียวนั่นนี่ บัดนี้ทีมทางเทิงลงแล้วนี่บัดนี้ ลงแน่แล้วนี่ บัดนี้เป็นสองทีมนี่นี่ สองทีมมาใหม่นี่นี่ อันนั้นแล้วบัดทีนี้หลงมาบัดนี้ อันนี้ว่า 70 60 กว่า 70 เนาะ บัดนี้ย่างปนกันแล้วนี่ซ้ำเรียกใครเลยบัดนี้ <coughs> พี่น้องครับ ล่าสุดครับ 4 โมง 10 กว่านาทีครับ ก็ฟ้าหนาแล้วครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย พูนๆ